แน่นอนแน่นอน สรุปว่าเอเวอร์ตันยังคงอยู่ต่อไม่มีดราม่าแบบเมื่อวาน ไม่มีดราม่าช่วงท้ายไม่มีอะไรพลิกผันนะไปตามสเต็ป ใครที่ถือว่าเอาจริงก็ต้องบอกก่อนว่าในวันนี้เนี่ย นะในวันนี้เนี่ยในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลเอาจริงพรีเมียร์ลีกเนี่ยการลุ้นพื้นที่แดนบนเนี่ยมันก็ถูกตัดสินไปแล้วซึ่งเอาจริงมันควรจะยังอยู่ต่อถ้าลิเวอร์พูลไม่ไปพลาดเสมอกับ แอสตันวิลล่าใช่ไหม คือถ้าลิเวอร์พูลชนะวิลล่าเนี่ยมาต่อเลย เพราะถ้าเกิดขึ้นลิเวอร์พูลจะยังอยู่ในเส้นทางในการลุ้นพื้นที่ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจนถึงนัดสุดท้ายถูกไหมก็คือลิเวอร์พูลต้องชนะไปเรื่อยๆแล้วก็รอดูว่าใครจะพลาดไหมมีใครพลาดไหม ใช่ปะ แต่ก็นั่นแหละครับ พอมันไปพลาดปั๊บ อีก2ทีมขออีก2นัดขอนัดขอแต้มนึง เหลือ2นัดขอแต้มเดียวเงี้ยสบายเลย นะนิวก็ได้ไปฮะนิวไปเสร็จปั๊บแมนยูก็ได้ไปเรียบร้อยการันตีก่อนนัดสุดท้ายพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกการันตีไปแล้วเรื่องแชมป์การันตีไปนานแล้วนะอาร์เซนอลการันตีเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกไปนานแล้วเหมือนกันเพราะงั้น4ทีมตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ในช่วงก่อนหน้า ก็ถือว่าถูกต้อง ถือว่าถูกต้อง เอาจริงไล่เรียงกันแต่ละพื้นที่ก่อนกันแล้วกันก็คือเรื่องของแชมป์เนี่ยถ้านับตั้งแต่ตอนต้นฤดูกาลผมก็ทายว่าซิตี้ก่อนเพราะว่ามันมีแค่ทีมเดียวจริงที่เป็นที่เชื่อมั่นว่า จะเป็นทีมตัวตั้งตัวตีที่จะยืนเป็นแชมป์ ยืนเป็นทีมระดับทีมลุ้นแชมป์ได้สำหรับพรีเมียร์ลีกก็คือแมนซิตี้ผมตั้งไว้ก่อนทีมหนึ่ง และเราก็มามองหาผู้ท้าชิงซึ่งตอนนั้นตอนต้นฤดูกาลผมยังมองว่าเป็นลิเวอร์พูลอยู่ จนลิเวอร์พูลมันเริ่มออกทะเลไปเรื่อยๆเอ๊ะ หรือไม่ใช่ลิเวอร์พูลวะ แล้วใครจะเป็นผู้ท้าชิงในแมนซิตี้ ซึ่งถึงตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้ตัดสินใจจะแบบเปลี่ยนใจจากซิตี้ไปบอกว่าทีมอื่นน่าจะได้แชมป์อะไรเงี้ยนะเพราะซิตี้มาตรฐานสูงมากแต่ก็จะเห็นว่าซิตี้จะมีอะไรพยายามลองของใหม่อยู่เรื่อยๆ นะครับ ไล่เรียงมาจนมาเริ่มเห็นอาร์เซนอลแววขึ้นมานะแต่แววอาร์เซนอลเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องดูกันยาวๆเพราะว่าถ้าจะสู้กับซิตี้คุณต้องสู้แบบที่คุณต้องพลาดน้อยมากและทีมต้องยกระดับจริงๆนะครับต้องยกระดับจริงๆเพราะว่าอาร์เซนอลยุคอาร์เตต้าถ้าเรานับกันมาตั้งแต่หลายฤดูกาลและคุณจะเห็นเลยว่าอาร์เซนอลของอาร์เตต้าเนี่ย ผิดพลาดมาแทบจะตลอด หรือไม่ได้เป็นตามเป้าหมายตลอด เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาเข้ามาตอนท้ายฤดูกาลได้แชมป์ FA ครับแล้วฤดูกาลที่ทำเต็ม จบอันดับ8ทั้งที่เป้าหมายคือการกลับไปเล่นบอลยุโรปไอ้ฤดูกาลที่เขาได้แชมป์เอฟเอคัพเนี่ยเขาก็จบอันดับ8แต่เขามาทีหลังผมคงไม่ blame เขา แต่ฤดูกาลเต็มเขาก็อันดับ8อีกรอบหนึ่งซึ่งไม่ใช่สัญญาณที่ดีทีนี้ฤดูกาลถัดมาก็คือฤดูกาลที่แล้ว ต้องการ สิ่งที่มากกว่าเดิมซึ่งผมคิดว่า ก็ต้องไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วก็มีจังหวะที่ กุมความได้เปรียบแต่ดันมาพลาดช่วงท้าย สุดท้ายก็ไม่ได้ไปได้ไปแค่ยูโรป้า เพราะงั้นเป้าหมายฤดูกาลนี้เนี่ยก็ต้องหวังมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะแชมเปี้ยนส์ลีกคือแค่ของหวานอ่ะมื้อหลักคุณต้องดีกว่าเดิม แต่ อาร์เซนอลทำได้อย่างน่าเหลือเชื่ออาร์เตต้า ถือว่าเป็นทีมเดียวจริงๆนะครับที่ พูดได้เต็มปากว่าลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ใครด้วยกับผมกด1เข้ามา นี่คือทีมเดียวครับ อาร์เซนอลกับซิตี้คือ2ทีมที่ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกจริงๆไม่ใช่การสร้างวาทกรรมขึ้นมาว่าฉันลุ้นแชมป์ ประมาณนั้น เพราะคุณจะเห็นว่ามาตรฐานเนี่ยคือสิ่งสำคัญในการลุ้นแชมป์ มันจะมีหลายทีมแบบฟอร์มพุ่งขึ้นมาฟอร์มดีขึ้นมา แต่ ว่าผ่านไปสักพักเดี๋ยวมัน drop เดี๋ยวมันร่วง ทีมที่เราพูดถึงก็คือแมนยูแล้วก็นิวคาสเซิลที่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแหละเพราะนิวคาสเซิลเราเห็นเลยว่าจุดเด่นพวกเขาคือเกมรับที่มันเหนียวแน่น แต่ว่าถ้าทีมครบๆมีบรูโน่ กีมาไลท์เนี่ยขึ้นมาเนี่ยทีมมันจะเล่นได้หลากหลายมาก แต่ขาดบรูโน่กีมาไลท์พักหนึ่งปั๊บเนี่ยมันมีปัญหาแล้ว ไม่สามารถจะเล่นได้แบบครบองค์ประกอบเท่าเดิมเพราะขาดบอลของบรูโน่กีมาไลท์หรือว่าการตัดจากตรงกลางของเขา มิติเกมก็เลยจะหายไปถ้าว่าขาดตัวสำคัญของเขาไปอันนี้คือฝั่งนิวคาสเซิลแมนยูก็พุ่งมาช่วงหนึ่ง มีช่วงที่เล่นดีมากแล้วก็น่าประทับใจมากสำหรับ การเริ่มฤดูกาลของเอริกเทนฮากที่ เริ่มฤดูกาลเนี่ยก็มาเป็นบ๊วยก่อนถูกไหม ผมว่าวิจารณ์เทนฮากเยอะมากเพราะผมรู้ว่าเขาเก่ง ที่ผมวิจารณ์ตอนต้นฤดูกาลเพราะผมรู้ว่าทำไมมึงถึงดื้อ ต้นฤดูกาลทำไมแมนยูถึงแพ้ และเป็นบ๊วย2นัดแรก ผมจำไม่ได้อันไหนก่อนเบรนท์ฟอร์ดไบรตันใช่ไหม เพราะผมรู้ว่าเทนฮากไม่ใช่คนดื้อ เขาปรับตาม ทุกอย่างได้ แต่นัดแรกๆไม่เอาพิมพ์เขียวอาแจก มาทับไปเลย แล้วนักเตะทำไม่ได้โดยพื้นฐานก็คือว่าการจ่ายบอลสั้น การขยับเคลื่อนที่ของนักเตะ มันไม่เอื้อต่อกันความเข้าใจต่อเกมยังน้อย จะเห็นความผิดพลาดในพื้นที่เกมรับค่อนข้างจะเยอะ แต่พอปรับจูนปั๊บสิ่งแรกที่เทนฮากทำคือให้กลับไปทำแบบเดิม ก็คือเป็นแมนยูแบบที่โซชาทำก็คือรับแล้วโต้ พอให้ทำสิ่งที่ถนัดปั๊บแล้วค่อยๆใส่ สิ่งที่ตัวเองอยากจะให้ทำก็คือเกมครองบอลเกมการ control เกมไหนจะได้คาซิมิโร่มาช่วยปั๊บทุกอย่างมันลงตัวกลมกล่อมมากขึ้นจนได้ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็ยอดเยี่ยมยาวจนทั้งคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จแล้วก็เป็นถ้วยแรกในรอบหลายปีของแมนยูนับตั้งแต่ที่มูรินโญ่พาแมนยูคว้าแชมป์ นะครับแต่ก็จะมาพังตอนปลายเพราะว่าพอนักเตะเริ่มหายเยอะเข้าอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ว่าจะ drop ลงมาแต่ผมก็ยังคิดว่าถึงจะ full team ผมก็คิดว่าแมนยูก็ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับอาร์เซนอลหรือซิตี้ในการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลเช่นเดียวกันกับนิวคาสเซิลเพราะว่าเมื่อนักเตะหายไปแค่บางคนเท่านั้นเอง นิดเดียวเท่านั้นมันกระทบมันกระเทือนชัดเจน แต่นั่นแหละครับ4ทีมที่ได้ลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่ง ถ้าที่ผมทายเหมือนที่ผมบอกว่าทีมแชมป์เนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยนใจจากซิตี้เพราะงั้นก็ถูกต้อง แล้วก็ top four เนี่ยเริ่มเห็นรูปเห็นร่างเมื่อ หลังเมื่อตอนช่วงก่อนบอลโลกถึงหลังบอลโลกมันเริ่มเห็นภาพแล้วว่าแต่ละทีมเนี่ยเป็นยังไงแล้วผมก็มองแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นยากยกเว้นว่าจะมีทีมใดทีมหนึ่งสามารถกลับมาคืนฟอร์มได้อย่างไว แต่ผมก็ยังทายว่าโอเค4ทีมนี้แหละอยู่ที่ว่าใครจะเป็นแชมป์ใครจะเป็นที่3ที่4จับเป็นคู่มีโอกาสสลับกันแค่นี้ อย่างเท่าที่ผมมองนะตอนนั้นเมื่อผ่านครึ่งฤดูกาล ก็คือระหว่างอาร์เซนอลซิตี้อาจจะยังสลับกันได้อยู่ ขณะเดียวกันฝั่งแมนยูกับนิวคาสเซิลก็ยังสลับกันได้อยู่ถูกไหม นะครับ แต่ว่ามันก็มีใช้คำว่าเป็นทีมโจ๊กเกอร์ ที่อาจจะขึ้นมาลุ้นได้ อันนี้ผมบอกเลยว่าก็เป็นอาจจะเป็นจุดที่ผมอาจจะมองพลาดไป ทีมโจ๊กเกอร์ที่ว่าคืออะไรครับ ทีมโจ๊กเกอร์ที่ว่า ผมก็มองไปหาพวก ทีมที่น่าจะมี potential นะครับ ทีมที่น่าจะมี potential ในการพัฒนาขึ้นมาได้ และทีมที่เห็นเด่นชัดสุดคืออะไร คือเชลซี ใช่ไหมตลาดมกราคมเนี่ยโอ้โห น่าสนใจถ้าหากว่าพอตเตอร์เกิดจับจุดได้ดีปั๊บอาจจะพลิกฤดูกาลกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้ แต่แล้วคิดผิด แต่แล้วคิดผิด ลิเวอร์พูลก็ไม่มีแววช่วงนั้น ผมก็แทบจะแล้วก็เชลซีพอดูในสนามก็ไม่ค่อยมีแววยกเว้นซื้อนักเตะใหม่มาแล้วมันน่าสนใจอะไรเงี้ยมันดูวิดว้าววิดวีดวิดวิวใช่ไหม เพราะฉะนั้น top four ก็อยู่ตรงนั้น ไอทีมที่มาลุ้นมันก็มาแบบ แซะแซะแซมแซมนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ทำให้นิวคาสเซิลกับแมนยูรู้สึก กลัวเท่าไหร่ยกเว้นช่วงท้ายฤดูกาลที่จะมาถึงจุดที่ไอ ลิเวอร์พูลฟอร์มดีมากจนลิเวอร์พูลมาแหกโค้งเองตอนท้ายเท่านั้นเอง แล้วก็แมนยูกับนิวคาสเซิลฟอร์ม drop เนาะมันก็เลยแบบเหมือนย่อมาหากันอ่ะมันก็มาลุ้นๆแป๊บหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายอ่ะตอนสุดท้ายแมนยูนิวคาสเซิลมันก็ห่างลิเวอร์พูลไป นะครับตามนั้น ที่เอาจริงผมก็จะทายๆอยู่แค่พวกนี้แหละ คืออย่างสเปอร์เนี่ยผมว่าแม่งพังตั้งแต่วุ่นวายกับคอนเต้และคอนเต้ด่าออกสื่อนะผมว่าแม่งพังไม่น่ากลับมาได้อยู่แล้ว นะครับ มันก็จบแบบนั้นซึ่งถ้านับจนถึงตรงนี้เนี่ยครึ่งตารางบนผมเปิดได้นี่ดีกว่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ฝากกันด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดไลค์ผมก็ฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งทีนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์กับคลิปของเราด้วยนะครับนะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยผมขออนุญาต เปิด โอเค เปิดตารางให้เรียบร้อย เราจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ นะก็ไล่เรียงมาถ้านับครึ่งตารางบนเนี่ย ครึ่งตารางบนเนี่ย ก็จะถือว่ามีทีมที่น่าประทับใจขึ้นมา ก็คือไบรตันแล้วก็แอสตันวิลล่า เพราะเราไล่เรียง top four แล้วเนาะ Big Four top four เนี่ยอย่างที่บอกว่าผมคิดว่าซิตี้น่าจะแชมป์มาตลอดแหละแล้วก็สุดท้ายก็ปิด job ไปได้89แต้มไม่ถึง90เนาะปีนี้ อาร์เซนอลถือว่าอยู่ในระดับใกล้เคียงกันกับแมนซิตี้แต่ก็มาแหกโค้งนิดหน่อยช่วงท้าย แต่วันนี้ก็โชว์ฟอร์มดีในตอนจบนะยังไว้ลายอยู่ นะครับแมนยูกับนิวนี่ก็ขยับกันนะเพราะว่าเนี่ยชัดเจนเนี่ยระดับ80แต้มกับระดับ70แต้มถูกไหม ใช่ไหมทีมพวกนี้ แยกกันชัดเจนส่วนลิเวอร์พูลได้มาลุ้นนิดนึงก่อนจะมาหลุดแหกโค้ง ถูกไหมเพราะถ้าหากว่าลิเวอร์พูลชนะ2นัดก็คือจะบวกอีก4แต้มเนาะก็เป็น71ก็จะยังได้ลุ้นอยู่ถ้าเขาชนะนะ แต่เสือกแพ้ไอ้เสือกเสมอ2นัดติดไงตอนท้ายแหกโค้ง นะครับส่วนไบรตันเนี่ยนะพอเป็นยุคของโรแบร์โตเดแชบี้กลายเป็นว่าดีกว่าเก่า นะดีกว่าเก่าคือผมพยายามผมพูดยาวๆเลยพยายามสรุปฤดูกาลนี้ของพรีเมียร์ลีกให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ผมก็ต้องบอกก่อนว่า แน่นอนสำคัญอย่างหนึ่งคือว่าคุณต้องรู้ก่อนว่าโรเบโต ดิแชบี้แม่งเก่งกว่าพอตเตอร์ และคุณก็จะรู้สึกเลยว่าแม่งไม่เซอร์ไพรส์ว่า ไบรตันจะดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าโรเบโต ดิแชบี้มีประสบการณ์ เยอะถือว่าเยอะนะเพราะว่าเขาทำ ที่น่าประทับใจอย่างแรกก็คือกับซาสซัวโลในเซเรียอา มีชื่อขึ้นมาเพราะว่าเขาจะเป็นบอลเกมบุก มันก็จะใช้คำว่าแหวกขนบบอลอิตาลีว่ากันตรงๆอ่ะเท่านั้นเอง มันก็จะพิเศษกว่าเขาแล้วจะมีเกมบุกที่น่าสนใจ นะครับ ตามนั้นแล้วก็ไหนจะมีประสบการณ์เล่นคุมทีมเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับชัคตาร์โดเนตสใช่ไหมแล้วก็มาคุมไบรตัน มันก็ไม่แปลกที่จะขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปซึ่งสุดท้ายก็ได้ไปเล่นยูโรปาลีกด้วยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะในประวัติศาสตร์สโมสร ของไบรตันนะ แล้วก็ไล่มาแอสตันวิลล่าก็เหมือนกันน่าประทับใจน่าประทับใจกับการที่ได้อูไนอาเมรี่มาผมพูดผมย้ำตลอดประมาณสัก ช่วง 2-3 ฤดูกาลหลังว่าแอสตันวิลล่าชุด ทีมนี้เนี่ย เจ้าของเนี่ยเขาวางโปรเจกต์ไว้ว่า จะพาวิลล่ากลับไปเล่นบอลยุโรปให้ได้ เพราะวิลล่าก็เป็นอดีตแชมป์ถูกไหมแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรเปียนคัพ นะเพราะงั้น ต้องพยายามพาทีมกลับไปถึงจุดนั้นให้ได้แล้วการได้อูไนอาเมรี่มาแม่งตอบโจทย์มาก นะครับเพราะว่า มันเป็นการใช้คำว่าไงมันเป็นการเอา คนที่เหมาะกับงานมาทำงานมาทำจ็อบที่เราอยากจะได้ เพราะอูไนเนี่ยจริงก็คุมทีมระดับกลางอ่ะดีกว่า เหมาะกว่า นะคุมทีมระดับกลางเหมาะกว่า กลางแล้วไปลุ้นตบทีมใหญ่อ่ะเหมาะกว่า เป็นอย่างนี้มาตลอด นะครับก็อย่างทีมล่าสุดก็คือ บียาร์เรอัลถูกไหมได้ทั้ง ยูโรปาลีก2ฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ตบบาเยิร์น ในรอบ8ทีมใช่ไหมลากเข้ารอบ4ทีม ใช่ไหมก็มีประสบการณ์ต่างๆนานามากมาย นะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะ และก็แน่นอนไล่เรียงมาเนี่ยทีมที่ถือว่าน่าผิดหวังก็คงจะเป็นทีมใหญ่ ซึ่งผมคงพูด2ทีมเนาะสเปอร์กับเชลซีซึ่งเหมือนที่บอกว่า ฤดูกาลมันก็แทบจะจบไปเลยเมื่อมีความวุ่นวายพังพินาศเข้ามาภายในทีม ประมาณนั้น ส่วน เลื้อยลงมาเนี่ยก็จะเป็นโซนแถวแถวตกชั้นและพวกเนี้ย ทีมพวกเนี้ยหลัง คือเหมือนที่หลายคนบอกแล้วว่าถ้าแฟรงค์แลมพาร์ดมาเร็วกว่านี้ นะถ้าแฟรงค์แลมพาร์ดมาเร็วกว่านี้ นะครับบอกเลยว่า อาจจะได้หนีตกชั้นไปแล้วเพราะมันใกล้มาก มันใกล้มากจริงทุกคน เพราะทีมพวกนี้เนี่ยวูฟเวสต์แฮมบอร์นมัธฟอเรสต์เอเวอร์ตันเลสเตอร์ลีดเซาท์แฮมป์ตันนี่คือทีม ที่อยู่ในโซนตกชั้นกันทั้งหมดนะ ในฤดูกาลนี้เวสต์แฮมตอนแรกๆนี่ก็แย่มากบอร์นมัธนี่สภาพก็ดูไม่ได้ฟอเรสต์มีช่วงเวลาที่เขาพยายามจะปรับเอาพวกตัวนักเตะใหม่ๆที่ซื้อมาเยอะๆใส่ทีมเยอะเกินไป แล้วมันก็ไปไม่รอดจนสุดท้ายต้องเชื่อโค้ชว่าอ่ะให้โค้ชทำเต็มที่ไปเลยแล้วทีมมันถึงกลับมาเล่นได้ดีจนกระทั่งรอดตกชั้นได้ คือเชลซีแม่งคือเส้นแบ่งอะ เชลซีอีกนิดนึงคือมึงหนีตกชั้นแล้วอะ เพราะวูฟเนี่ยตอนแรกก็อยู่ล่างๆถูกป่ะปีนี้นะฤดูกาลนี้เนาะเวสต์แฮมนี่อยู่ล่างอยู่แล้ว นะครับ ซึ่งไล่มาเนี่ยกับครึ่งตารางแม่งเป็นระดับทีมหนีตกชั้นทั้งนั้นนะ แต่ก็แน่นอนที่ลุ้นนะสุดท้ายจริงก็จะมีแค่เอเวอร์ตันเลสเตอร์กับลีดเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันการันตีตกชั้นไปตั้งแต่ก่อนถึงนัดสุดท้ายไปแล้ว นะครับโดยที่ลีดก็แพ้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ โดนถล่มก็ตามสภาพกลับไปเล่นแชมเปี้ยนชิพ เลสเตอร์มีลุ้นตอนแรกเพราะพวกเขาขึ้นนำไปก่อน ฝั่งเอเวอร์ตันที่เจอกับบอร์นมัธยังเสมอกันอยู่ที่กูดิสันพาร์ค นะครับก่อนที่เอเวอร์ตันซึ่งพอเอเวอร์ตันขึ้นนำปั๊บทุกอย่างจบเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเอเวอร์ตันชนะเลสเตอร์ถึงจะชนะก็ตกชั้นอยู่ดี ชะตาไม่ได้อยู่ในมือของเลสเตอร์ชะตาอยู่ในมือเอเวอร์ตัน เลสเตอร์ชนะ 10-0 ก็ไม่รอดเพราะแต้มไม่ได้ นะครับแต้มไม่ได้ ส่วนฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยก็ต้องป้องกันไม่ให้มีผลเสมอซึ่งเมื่อกี้เหมือนที่เราลุ้นกันตอนแรกว่า ถ้าหากว่าสนามเอเวอร์ตันเกิดเสมอขึ้นมามันทด10 นาทีนี่ ถ้าเกิดเสมอนี่พลิกเลยเพราะว่าลูกได้เสียเลสเตอร์ดีกว่า -17 นะครับไอเอเวอร์ตัน -23 ตีกันแค่ตรงนี้ขี้เกียจไปบวกลบเลขนะ เอาว่าง่ายๆคือเลสเตอร์ลูกได้เสียดีกว่า ถ้าเกิดเอเวอร์ตันเสมอขึ้นมาเรียบร้อย เลสเตอร์ได้อยู่ต่อแต่ก็ ไม่เกิดขึ้น ไม่มีอะไรพลิกโผกับการลุ้นหนีตกชั้นในเกมนัดสุดท้ายเอเวอร์ตันยังคงอยู่ต่อครับเป็น เรียกว่า เป็นเพื่อนบ้านน่ารำคาญของลิเวอร์พูลต่อไปขณะที่ทีมตกชั้นคือเลสเตอร์ลีดส์และเซาท์แฮมป์ตันนะครับนี่คือบทสรุปครับของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้คิดยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะ ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างคิดยังไงกับตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากกันด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของ Krobkettod ด้วยนะครับ นะโอเคอ่ะสวัสดีทุกคนด้วย